สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่น้ำหนึ่งงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขวิ่ง ห้า แปด เลขชุดสองตัว ห้า แปด ห้า สี่ แปด สี่ ชุดสามตัว ห้า แปด สี่ เณรแก้วงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขชุดสามตัว เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม หก เก้า สอง เจ็ด ห้า สาม เจ็ด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สี่ หก แปด สาม เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แมงปองวดวันที่ สิบหก มีนาคม ให้เลขชุดสามตัวบน หก หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สี่ ห้า เก้า สอง เลขชุดสองตัว หนึ่ง สี่ สอง สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้า สอง หก ศูนย์ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมเลขชุดสองตัว ห้า ศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ศูนย์ ห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ